หมื่น กูจะมาจะหาย กูถีบแม่นไปสุดถีบ มึงบอกมันเลยเด้อ เฮ้ย กูจะมาหมึนแท้นอหือ
โอ้ย ยายใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยายใจเย็นๆ อย่าไปหาเตะกระสอบปุ๋ยข่อยแม่นล่ะยาย
หมึนแฮงแท้หือ
กระสอบปุ๋ยข่อยสิ
เดี๋ยวนี้
หยังล่ะ
ถ้ามึงเห็นยายน้ำมาน่ะ มึงบอก อย่าบอกลาวเด้อ กูสิลี้อยู่นี่
เป็นหยังล่ะ เป็นหยังมึงก็สิแล่นลี้ยายน้ำ
โอ้ย กูติดหนี้ค่าเลขเพิ่นหลายมื้อแล้ว เพิ่นสิมานำมึง คันเพิ่นมา มึงอย่าบอกเด้
เออ เออ เออ
กูสิลี้อยู่นี่ มึงอย่าบอกเด้
เออ เออ อู้ย มึงนี่ก็ได้เนาะ โอ้ย นี่ ติดหนี้ค่าเลขแล้ว เพิ่นจะให้ลาวก็มันแล่นลี้แล่นหนี
กูบ่มีเงินเนาะ
อู้ มึงนี่ก็ได้
มึงอย่าบอกเพิ่นเด้
เออ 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 กูบ่บอกดอก
มึงเห็นกูบ่
บ่ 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 บ่เห็น บ่เห็น ไปหยังล่ะยาย
ไปนำหาอีลำไยอยู่เฮือนน่ะ มันบ่อยู่แหม
แน่ ก็คือมันอยู่เฮือนอยู่ ข่อยว่าก็มันอยู่วังเว็นนี่แหมยาย
อันมันเป็นหนี้ค่าเลขนั่นแหม มันแล่นไปทางใด มันบ่อยู่เฮือนอยู่ซานจักเทื่อ
เจ้าบ่เห็นมันบ่อยู่เฮือนมัน
บ่
ข่อยก็บ่เห็นมันยาย แต่ข่อยเห็นมันแต่วังเว็นพุ้นล่ะ แต่มันไปไสข่อยบ่ฮู้คือกัน
จักจังใด จักไปไสมาไส ไปนำอยู่ไสก็บ่เห็นแหม อุ้ย กูคือมาสูนแท้นางเหรอ
อู้ จักข่อยสิว่าจังใดล่ะยาย ข่อยก็บ่เห็นมันคือกัน
คนเซ็นบ่จ่ายนี่แหม กูจะมาจะหายแฮงแท้หึ
ห่วย
มันบ่แม่นแต่อีลำไยนี่ใดเดียวนี่ มันหลายอี
เออ เดี๋ยวข่อยเห็นมันก่อนสิบอก
แต่ว่าอีลำไยนี่มันหนักกว่าหมู่เดียวนี่
ห่วย มันติดเจ้าหลายปานนั้นบ่ยาย
โอ้ย เป็นหมื่น กูจะมาจะหาย กูถีบแม่นไปสุดถีบ มึงบอกมันเลยเด้อ เฮ้ย กูจะมาหมึนแท้นอหือ
ห่วย ยายใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ยายใจเย็นๆ อย่าไปหาเตะกระสอบปุ๋ยข่อยแม่นล่ะยาย
หมึนแฮงแท้หือ
กระสอบปุ๋ยข่อยสิพัง
หมึนแฮง มันติดหนี้กูหลายกว่าหมู่นั่นแหม กูสิเอามันอีก จะได้เอามันคักๆ มึงก็ด่ามัน มึงบอกมันอีหลี
เออ ข่อยสิบอกมันให้ยาย มันสิเอามาให้ เดี๋ยวมาหาทำลายข้าวของข่อยแม่นล่ะยาย
โอ้ย มันกูจะหายแฮงไหน มึงอย่าหลง กูอย่าหลง
เออ ข่อยบ่หลงหรอกยาย ไป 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 ไป
โอ้ย มันไปแล้วบ่
ไปแล้ว มึงไปจังไหนแน่ มึงไปจังไหนแน่
กูว่าเป็นกูสิตายห่ามึงเอ้ย ทันกูสองสามเทื่อ โอ้ย การตีเลขซ้ำนี่ก็มาถีบกู
โอ้ย มึงก็มาใส่ล่ามันแล้วเนาะ
กูก็บ่มีเงินนี่ล่ะ ห่ามึงเอ้ย เอาจะกูปวดแอว โอ้ย กูสินอนได้บ่ล่ะมื้อแลง โอ้ย ยายน้ำเอ้ย จะแม่นเจ้าเฮ็ดเส้นข่อยเนาะ
แผลใดเอ่ย